พี่น้องจ๋า เฮากินเก่งกินหยังก็ดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเฮาก็ต้องกิน ให้ผัก หลากหลายสีเด้อจ้า จังสุกัญญานะจ้า มีทั้ง ผักสีเขียว ผักสีขาว เห็นไหมจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะนะ ผักสีเขียว ผักสีขาวนะจ๊ะ แล้วก็ ผักสีส้ม แล้วก็ ผักสีแดง แล้วก็ ผักสีม่วง เพราะว่าเราบ่สามารถ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะพี่น้อง ผักหลากหลายสีนะจ๊ะพี่น้อง ทุกสีสันน่ะ มีคุณประโยชน์เบิด กินพยายามกิน กินให้ได้อันครบ หลากหลายสีจ้ะพี่น้องจ๋า คือสุกัญญานี่ ผักหลากหลายสีค่ะ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้วันเกิดสุกัญญา สามีสุกัญญาบ่จ่มเด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> ที่สุกัญญากินนั่นปลาร้าไก่แล้ว ปกติเราจะบ่ว่านั่งกินข้าวอันอันที่มีปลาร้ากับสุกัญญาปานใดนะจ๊ะส้มตำสิแต่ว่ามื้อนี้ก็อนุโลมให้หนึ่งวันนะจ๊ะเนาะ ฟ้าวกินฟ้าวไปแล้วจ้ะแล้ว สุกัญญาก็กินไปเว้าไปแล้วเนาะ การกินคือการ พักผ่อนที่ดีที่สุดของสุกัญญา โอ้โห คำใหญ่ใหญ่ยักษ์ยักษ์เลยค่ะ แต่งตัวอย่างดีเมื่อเช้านี่ ว่าจะไปถ่ายอันวิดีโออัน ตลาดนัดซื้อของมากินนั่นกับส้มตำในงานวันเกิดเจ้าของจ้ะพี่น้องจ้า แบตเตอรี่เบิด <laughs> เลยไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปจ้อยจ้ะพี่น้องจ้า เลยไม่ได้ถ่ายเลยสามีหัวว่าสัน <laughs> สุกัญญาลืมจ้ะเมื่อคืนนี่เนาะจ้ะอัน ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วสุกัญญากันนอนหลับลืมชาร์จแบตเตอรี่พอยามมาเช้าอันก็บ่ได้เบิ่งเจ้าของ เลยบ่ได้ไปเก็บบรรยากาศตลาดนัด ให้พี่น้องได้อันอันเบิ่งน้ำจ้อยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เสียดายเป็นหยังนะจ้ะเอาตอนกินนี่กันล่ะ มันค่อยแซ่บมันค่อยอิ่มนำกัน